ดีครับ ทวีทรัพย์การยางครับ วันนี้เรามาดู Civic นะครับ มาใส่ยาง Kinto Forza นะครับ เทคโนโลยีญี่ปุ่น ไปครับ นี่นะครับ เตรียมยาง กับล้อนาย่านะครับ ขอบ 18 ใส่โดยช่างชำนาญครับผม Kinto ไซส์ 235 40 18 นะครับ ออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ กับล้อหน้า 8 ครึ่ง หลัง 9 ครึ่งครับ ติดตั้ง FB นะครับ พอดีเลยสวย พอดีซุ้มครับ กับยาง Kinto เทคโนโลยีญี่ปุ่นนะฮะ 235 40 18 ครับ treadwear 280 นะฮะ Friction A สวยงาม ใช้งานได้ครับ ลายสวย ซิ่งสปอร์ตได้เลยครับ ทางร้านเรามีจำหน่าย สอบถามได้เลย